เล่านาทีหนีตาย ชมพู่อารยาเล่านาทีหนีตายหลังได้ยินเสียง Alarm จากในโรงแรมทิ้งเพชรทิ้งเงินขอชีวิตรอดกลับบ้าน เป็นการเล่าเรื่องของคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยา หลังเหินฟ้าไปร่วมงานพรมแดงเมืองคานประเทศฝรั่งเศส กับนาทีชีวิตวิ่งหนีตายจากห้องพักโรงแรมหลังได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยจากโรงแรม โดยแม่ชมได้ออกมาเล่าผ่านรายการทอล์กกระเทยกับเหตุการณ์ระทึก วันนั้นกำลังจะทิ้งตัวนอนเลย เพราะว่างานจบแล้ว after party ก็จบหมดแล้ว ตอนนั้นหรือผมถอดกิ๊บออกหมด ล้างหน้ากำลังจะนอนจริงๆ จากนั้นเสียง Alarm ก็ดังเราก็นั่งรอฟังไปสักพักเสียงมันก็ไม่เงียบสักทีเราก็จะเอายังไงดีจะเอาอะไรออกไปจากที่นี่เพื่อนสนิทพลอยชวพรบอกว่าเอาพาสปอร์ตเราก็อยู่ในห้องนอนและไม่ได้ใส่กางเกงใน หัวเราะ ก็กำลังจะนอนเลยไม่รู้จะใส่ทำไมแต่ตกใจก็เลยขอใส่กางเกงในก่อนแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตคลุมก่อนลงก็มีการนึกว่าจะใส่แจ็คเก็ตอะไรดีด้วยเผื่อลงไปเจอกับเพื่อนดาราคนอื่น หัวเราะ ระหว่างทางที่เดินลงก็เห็นคนเดินสวนขึ้นมา แล้วเขาก็บอกว่า false alarm ก็เลยเดินกลับห้อง แต่ตอนนั้นบอกเลยว่าลืมสนิทว่าเพชรเงินต่างๆอยู่ในเซฟหมดเลยไม่ได้เอาออกมา หัวเราะ